กับจองโรงเรียนนะครับทีมล่องบานน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่วินเทจ มาแล้วก็แสดงว่าโรงเรียนเลิกแล้วครับผม แดดร่มลมตกกับหลังจากกลับ มาจากวัดหลวงปู่มุนนะครับ ป่าดีๆ ออกมา เอ็กซ์ไซส์ ครับผม นี่ครับให้ตัวข้าวนี่ ไม่เอาดันดีๆจัดการเลยดีๆโอ้โหดีๆสู้กับ ลายกลับบ้านไปเลยดีๆกวนนักเร็ว เอาเลยดีๆเอา ไปมาไม่ต้องไปยุ่งก็ไป ไปน้องไป ก็กลับแล้วไป สู้ให้กับดีๆ ไปน้องไปไม่ต้องไปยุ่งครับ ไปเดิน เดินไป เร็ว เอาไปเดิน โอ้โหนั่นเสียโดมาเลยไอ้น้อง <laughs> เนี่ยครับอยู่กับเด็กๆสี่ก้า บายใจดีครับเป็นธรรมชาติดี ก็ ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสดูแลน้องเดี๋ยวพอน้องโตขึ้นมากว่านี้ ก็น้องก็อาจจะเป็นอิสระเสรีลุงเดียกอาจจะไม่ได้ดูแล กับผม ตอนนี้ก็ดูแลน้องไปก่อนครับ จนกว่าเขาโตเขานั้นจะใช้ชีวิตของเขาเองได้ก็โอเคครับผม ทุกอย่างมีเวลาของมัน ทุกอย่างมีเวลาของมันครับ ก็ไปวัดมานะครับก็รู้สึกว่า <laughs> จิตใจ สงบขึ้นครับ ธรรมชาติวัฏจักรหมุนเวียนเป็นเรื่องธรรมดาครับผม แต่วันนี้ยังอยู่การดูแลกัน ต่อไปครับ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ แต่อยู่กันเราก็ดูแล กันให้ดีที่สุด นี่เป็นสิ่งที่ดีครับ นี่รู้สึกว่าน้องได้ก็โตขึ้นนะครับผม เขาโตเขาได้ขึ้นมาเขาอะไรขึ้นมา จากที่ว่าเป็นเด็กน้อยไปรับมาจากฟาร์ม ลูกมากเราเรียกคำว่าลูกมากแล้วกันครับผมแต่นี่น้องรู้สึกว่ามาอยู่แค่เดือนสองเดือน น้องโตขึ้นครับ อย่าไปลงเล่นน้ำนะมาเร็วมาไม่เอานะ เรียบร้อยแล้วครับมันมีบ่อน้ำแห้งอยู่ มีน้ำประมาณน้องได้ครับ เสียโดปาไปนู่นแล้วครับ เล่นน้ำไม่ได้ครับตึงเสียโดปัน พยายามดึงน้องพาน้องไปเล่น หลวงเดียก็ลืมทุกที่ครับผมไม่น่าเดินมาทางนี้ <laughs> เรียบร้อย ที่อาบน้ำมาเมื่อวันศุกร์ <laughs> ไม่เลือกเลยมันแล้วครับผมอยู่ในบ่อแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ FC แน่นอน เห็นไหม เรียบร้อยครับธรรมชาติก็จังก็ขับร้อยก็ความสุข คนก็ต้องการความสุขครับผม สัตว์ก็เหมือนกันเขาก็มีหัวใจเขาก็ต้องการความสุขของเขา เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เลอะเทอะสกปรกหมากาก่อยอาบน้ำมา ครับผม ลุงเดียลืมไหมครับ <laughs> เดินมาถึงงานไหมครับ FC เรียบร้อยครับผมมัน <laughs> อ่ะดีๆเอ้ย ฮะเสียจมพูเปล่าน้องห้อมได้ไม่ถึง2 วัน ลงไปก้านะแต่ว่าดีว่าลงจะปอกก้าครับ เสียโดอย่าปั้นน้องไปนั่นนักแรงนะอ๋อ ดูมันครับดูมันครับ โดมาขึ้นมาเรียบร้อยครับ ปีลงน้องก็ลงมัน มวนครับ นุก เอาก็ไป เอาครับ ไม่ดุไม่หวา ไม่ได้แล้วครับ <laughs> เอาไว้เต็มคาราเบลเลยครับไม่เปื้อครับเอา เดี๋ยวก็ไปหลังแกงหลังก้าว <laughs> เอา ตีตั้งเก่าเลยเสียโดนี่เว้ยดูครับ ปันน้อง วนนะน้องบ่ได้เกลือแล้วก็ตัวเองก็ไปนี่ มานี่มา เร็ว ไปแล้วครับเห็นไหม ไม่จะเล่นกับน้องได้นานครับแป๊บเดียว ลุงเดียวพูดโกกันทำไรครับเพราะไม่ไปแล้วครับแป๊บเดียว มาปั้นน้องได้รอบ ไม่พอได้เกลือได้ลูล่านี่ ฟังรู้เรื่องครับคำว่าลูล่าก็คือพอได้ให้น้องไอ้เจ้ากระปกนี่ แล้วตัวเองก็ไป ทีแรกน้องว่าน้องจะกลับนะครับผมแล้วก็ก่อยไปขอนแก่นไม่ไกลแต่ว่า สุดท้ายก็เปลี่ยนใจครับไปขอนแก่น เสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาครับ น้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็ทีมงานรถตู้ นะครับผม ก็น่าจะลงจากเวทีได้ก็น่าจะเดินทางกลับมาคืนนี้ครับ นี่ปลาดีๆออก เพราะวันนี้ลุงเดียวไปตุลาเกือบทั้งวัน กักบริเวณเขา และถึงก็พอกลับมาได้สักพักได้ครับ ฝน ต่ำตาจะตก มืดคลึ้มมาเลยครับแต่ว่าลมพาไปไหมลมมากลมแรงเลยครับ ลมสุดๆเลย ป่าปนหมด ฝุ่นฟุ้งตลบหมดเลยครับ ป่าฝนนี่ให้หมด จริงอยากให้ฝนตกสัก นั่นไม่ตกครับผม ลม วิ่งเก็บก้องเก็บก้องกันคิดว่าคงจะตกนักกับเพราะว่ามืดมาแบบเหมือนพายุเลยครับลม เรียบร้อย สุดท้ายก็ไม่ตกครับ ส่วนหมูอ้วน ลุงเดียเอาน้องเข้าไว้ที่ในคฤหาสน์นะครับ ปิดประตูไว้เปิดไม่ได้ครับกลัวว่าเขาโดดเพราะนี่เขาเริ่มรู้แล้วครับ ว่าปืนดินข้างหลังมันต่ำ เขาก็โดดเอง2 รอบ 3 รอบแล้วครับ ก็เลยปิดประตูคฤหาสน์ไว้ก่อนครับเดี๋ยวให้เสร็จดีๆ แล้วก็เดี๋ยวป่าหมูอ้วนครับ ก็อย่าว่ากันนะครับผมนะ FC ก็คือเนี้ยลุงเดียก็ใต้ความเคลื่อนไหวของน้องๆสี่ก้านะครับเด็กๆให้ดูแล้วก็ความเคลื่อนไหว เล็กๆน้อยๆของหลังบ้านว่ามีอะไรขึ้นบ้างในแต่ละวัน นะครับผมให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครที่ว่าอยากเห็นน้องติดตามน้องก็มีอีกหลายช่องนะครับ หรือใครจะชอบดูแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ บ้านน้องสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของน้องนะครับผม ก็มาดูช่องทีมหลังบ้านได้ครับ พอเราไม่ได้ติดตามน้องไปนะครับเราดูแลที่บ้านกัน เป็นทีมหลังบ้าน โด เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงเดียพาดีดีเดินสักพักนะครับ แล้วก็เขาจี้ได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ สลับเป็นหมูอ้วนครับ อย่าทนายมือแรงครับนี่ป่านนี้หมูอ้วนกระวนกระวายเต็มต้นแล้วครับ ตึงไฟกระดับครับไม่รู้ติดยัง สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เดี๋ยวติดมั่งไม่ติดมั่งอยู่ครับ แต่นี่ลมเงียบแล้วนะครับฝนก็ไม่มีทีตาจะตกแล้วครับ บรรยากาศดีแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมอย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะ ครับผม เจอกันไปคลิปหน้าครับคลิปหมูอ้วนครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม